สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy หาเมนูต้อนรับปาร์ตี้ปีใหม่มารอเพื่อนๆแล้วนะครับกับเมนูคอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วครับ สูตรนี้เนื้อคอหมูย่างนุ่มชุ่มฉ่ำแล้วก็หอมเครื่องที่เราหมักด้วยนะครับจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆแล้วเข้ากันแล้วก็ลงตัวมากๆครับแถมสูตรนี้ก็ทำง่ายมากๆด้วยนะครับทำครั้งหนึ่งก็เป็นได้ทั้งกับข้าวแล้วก็กับแกล้มเลยนะครับรับรองว่าถูกใจทุกคนในปาร์ตี้แน่นอนครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นเนื้อคอหมูนะครับเราใช้หนึ่งกิโลครึ่งอันนี้ Daddy ซื้อมาจากแมคโครนะครับต่อไปเราหมักด้วยน้ำตาลปี๊บสองช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาวสี่ช้อนโต๊ะซอสหอยนางรมสองช้อนโต๊ะผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็เม็ดผักชีโขลกละเอียดอีกหนึ่งช้อนชาครับต่อไปในส่วนของน้ำจิ้มแจ่วนะครับเราใช้หอมแดงซอยสองช้อนโต๊ะผักชีฝรั่งซอยสองช้อนโต๊ะน้ำมะขามเปียกหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมเราใช้มะขามเปียกสามสิบกรัมมาขยำกับน้ำเปล่าหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมแล้วก็คั้นเอาแต่น้ำนะครับต่อไปเป็นข้าวคั่วหนึ่งช้อนโต๊ะพริกป่นหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลปี๊บสองช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำปลาสี่ช้อนโต๊ะครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ Daddy ฝากไว้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเรามาเตรียมเครื่องหมักหมูกันก่อนนะครับอย่างแรกเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงในอ่างผสมตามด้วยซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวเม็ดผักชีโขลกละเอียดแล้วก็ผงปรุงรสครับจากนั้นเราก็ขยำให้ส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันครับพอละลายเข้ากันดีแล้วเราก็นำคอหมูลงไปหมักเลยครับ Daddy จะขยำให้ส่วนผสมเนี่ยมันซึมเข้าไปในเนื้อหมูสัก หนึ่งถึงสอง นาทีก่อนนะครับ จากนั้นเราก็จะหมักทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีครับ เสร็จแล้วเราก็นำไปย่างได้เลยนะครับวันนี้ Daddy จะย่างในเตาอบลมร้อนนะครับ ก็จะช่วยประหยัดเวลาแล้วก็สะดวกขึ้นมากๆเลยนะครับพอย่างออกมาแล้วเนี่ยความหอมอร่อยก็ไม่แพ้กับย่างเตาถ่านเลยนะครับ วันนี้ Daddy จะตั้งอุณหภูมิที่สองร้อยห้าสิบองศาใช้เวลาย่างรอบแรกประมาณสิบห้านาทีครับ พอครบสิบห้านาทีเราก็นำออกมากลับด้านครับ ถ้าใครมีน้ำหมักเหลือเราเอาไปทาน้ำหมักอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราย่างรอบที่สองที่อุณหภูมิสองร้อยห้าสิบองศาใช้เวลาย่างอีกประมาณสิบห้านาทีครับ พอครบสิบห้านาทีคอหมูย่างของเราก็สุกเรียบร้อยครับ นี่นะครับง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นพอคำครับ Daddy ก็จะหั่นฉลับเอียงๆหน่อยนะครับแล้วก็หั่นไปเป็นแผ่นบางๆแบบนี้ครับ นี่นะครับ ตัวคอหมูย่างเนี่ยมันก็จะมีมันแทรกแบบนี้นะครับ เนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำแล้วก็หอมอร่อยมากๆครับ สูตรนี้ทานเปล่าๆได้เลยนะครับ หรือใครจะจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วก็เพิ่มความแซ่บความอร่อยเข้าไปอีกครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาทำน้ำจิ้มแจ่วกันเลยนะครับ อย่างแรกเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำมะขามเปียก ตามด้วยน้ำปลา ข้าวคั่ว พริกป่นครับ จากนั้นเราก็คนให้ส่วนผสมละลายเข้ากันครับ พอละลายเข้ากันแล้วเราก็ชิมรสชาติได้เลยนะครับ ตัวมะขามเปียกเนี่ยแต่ละที่แต่ละฤดูความเปรี้ยวก็ไม่เท่ากันนะครับ เพื่อนๆก็ลองใส่ไปทีละน้อยแล้วก็ชิมรสชาติเอานะครับ พอได้รสชาติที่ถูกใจแล้วเราก็เติมหอมแดงซอยแล้วก็ผักชีฝรั่งซอยลงไปครับ คนให้เข้ากันก็พร้อมไปเสิร์ฟกับคอหมูย่างได้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูคอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วครับ เป็นเมนูที่เข้ากับทุกปาร์ตี้เลยนะครับ ตัวคอหมูย่างเนี่ยมีความนุ่มชุ่มฉ่ำรสชาติหวานๆเค็มๆ แล้วก็มีมันแทรกอยู่ในเนื้อนะครับ เวลาทานแล้วก็ฟินมากๆเลยครับ ทานเปล่าๆก็อร่อยหรือจะจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วเพิ่มความจัดจ้านเพิ่มความแซ่บเข้าไปอีกก็ทำให้เมนูนี้อร่อยขึ้นอีกครับ แถมวิธีทำก็ง่ายมากๆรับรองว่าใครทำก็อร่อยแน่นอนครับเพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ Daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ